เย็นลงนี่
เทเทวอมวอมไว้ก่อนเร็ว
ใช่เอามองแก้วก่อนถ้าเกิดมันเจออะไรมันจะแตกปุ๊ ปัง
เอ๊ะ
หน่อยโพด
เอออย่างไรไอ้มันแก้วมันคุณชินก่อน
เฮ้ยนี่ไงอะไรน่ะ อะไรอ่ะ ใครทำ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครทำอะไร
เฮ้ย
หนึ่งกล่อง
เอา
เรียกว่าโรงงานขึ้นมาทำราคาแล้วนี่
อันนี้คือหนึ่งกล่อง
ใคร ใครปลุกโรงงาน
หนึ่งกล่องนะ
โรงงานตื่นมาดูใช่ไหมนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเอากาแฟมา
อ๋อ
เร็ว
หนึ่งกล่องอันนี้
ใช่ละ
ๆเฮ้ย
คือราคาหนึ่งกล่องนะครับผม
หนึ่งกล่องร้อยห้าสิบบาท
เฮีย
ราคาหนึ่งกล่อง
จากสองร้อยเก้าสิบ
แมน
คุณไม่เคยเห็นราคานี้กูขายมาเป็นสิบสิบปี
แต่สามกล่องคุ้มกว่าไหมเมื่อกี้
ไม่แต่คนแต่ว่าคนเขาแบบมีราคางบกล่องเดียว
อยากอยากลอง
ใช่
ไง
ซื้อกล่องเดียวก็ได้นะ
ถูกมาก
ตกใจเลย
กูจะบ้าตายเอาโกโก้ออกไป
แล้วมันเด้งขึ้นมาอีกแบบเมื่อกี้นะ
เฮ้ย ไม่พี่อันนี้
อืมนั่นแหละ
พี่ชื่ออะไรที่อยู่โรงงานอ่ะเขา เขาเป็นอันนี้อยู่
เขาเขาดูไลฟ์ดู
เป็นแอดมินอย่าง
เฮ้ย ใครทำราคานี้ชิบหายไปว่าเจ๊งกระบงเท้งตาย
ใครทำ ใครทำมาใส่เรานี่
เอา
แกหยุดดิ
เรียกขายบอกเอา
เอาสามกล่องเลยจ้าเพื่อนเห็นอะไรแบบดีไปพี่น้องเพื่อนจะทำนี่
เออเขาขอโปรสามกล่องหรือเปล่าโอเค
มันได้หรือยัง เออมันหลุนหลุนเอง
พวกสามกล่องยังไม่มีสต็อกครับ
เขาสีกับมาเก่ง
มา
บอกว่าอยู่คือบีบ่ออก
บียัง ยังมาบีบีอยู่นี่เอา
หมดเวลา
เวลาแล้วนะครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
<laughs> ยี่สิบอย่างไป
เออมันกันอยู่
เมียเพื่อนจะใส่ปะกูถามเมียเพื่อนก่อน
<laughs>
เอาเนี่ยเอาเนี่ยทำถามแม่เนี่ย
อ๋อ
เมียเพื่อนจะใส่ปะ
ขอน้ำยาทัก
แม่ยาวห้าสิ
สองกล่องสองร้อยเจ็ดสิบบาทกาแฟบอก
เดี๋ยวกูรู้หาเมียเพื่อนก่อน
โทษอันนี้โทษ
สอง
ขอน้ำยาซักผ้าหน่อยครับ
แม่ นั่งไร้ขายยังไงได้แสนกว่านี่แม่นั่งคนดูเป็นหมื่น
เมาอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไลท์ไลท์ไอ้นั่นซี บีพีอยู่ไหนอะบาส
บีพีอยู่ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่บีพีพิธีกร
โอ้ อันนั้นมันสิบปีที่แล้วค่ะ
เธอฉันเพิ่งกินไวน์ไปสองสามขวด
แม่นี่ทักทายเสียเร็วนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน
แล้ว
โอ้ไม่ใช่เพื่อนเมาหรอสูครับแต่เรานอนซะ
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบเอ็ด confirm โมเน่
แม่เขาไลฟ์สดอยู่
confirm โมเน่ไงเธอ confirm ให้ฉันก่อน
แม่เพื่อนเมาสู
โอเคไม่มีใครได้กินแล้วเมื่อกี้นะ
เธอ confirm โมเน่ให้ฉันก่อนเที่ยงนะเที่ยง
เราอยู่ไหน ได้โอเคแล้วบินกี่โมงอะ
เช้าแปดโมง
แปดโมง
เราก็ต้องบินกลับมาอยู่ดี
เย่เย่เย่
อ่ะโอเค
แม่เมา
เฟิร์มแม่
เธอจะเอาน้ำยาซักผ้าเหรอหรือจะเอาอะไร
เอาน้ำยาซักผ้าได้ไหมครับ
เธอน้ำยาซักผ้าผู้ใหญ่ขึ้นวิเดียวก็หมดไหมอะ
ขอส่งละสิบเก้าบาทนะ
เธอมีของเหรอเธอมีของเหรอบะ
แล้วแล้วเราเอาอะไรโชว์รูปภาพเหรอ
รูปแล้ว
อ๋อรูปภาพใน iPad ก็
บอกเขามีของเขามีของจริงอยู่
มีอยู่บ่
อยู่ไหนอ่ะ
ยี่ห้ออะไร
อี เอ็ม ใครมีคนเอาไปซักแอบไปซักหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะ
บ่มีดอก
เปิดรูปในนี้ก็ได้มั้ง
เออตัวรูปก็ได้ดอก
อ่าให้แค่ห้าร้อยลัง
ขั้นเขาสิซื้อนะ
อุ้ย
ห้าร้อยล้าน
จริงเหรอ
ให้แค่ห้าร้อยบ้านจากสามพันเก้าเหลือพันเก้าเอ้ยเหลือร้อยเก้าเก้า
กรีด
อืม
ใคร
เดี๋ยวรออัน
ได้ยินใครบอสพูดอะไรเมื่อกี้น่ะ
อะไร บิ๊กโมเน่เขาบอก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมเน่สิบเอ็ดนี้
ใช่สิบเอ็ดนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมนี่
นะอันนี้ก่อนน้ำยาซักผ้า
จบ
ไม่เปิดลิ้นรัว
กาแฟใกล้หมดแล้วนะ
เบสอยากมามากเธอแต่น้องติดอยู่รายการ
อืม
หรอ
กาแฟใกล้หมดแล้วจ้าอย่าลืมกดไปก่อน
เสียดายจัง
โอ้นางอยากมามากผู้ใหญ่นางแบบ
นี่ มันหายาก
นางอยากมามากนางอยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่ก่อน
เดี๋ยวตะกร้า
อันนี้แม่ก็ต้องถามเขานะ
อยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่
ก็คงอยากเจอโมเน่แหละแม่
เบสเดี๋ยวฉันไปอ่อยเบสก่อน สรุปว่าเบสอยากเจอโมเน่หรืออยากเจอผู้ใหญ่บ้าน
อยากเจอโมเน่
เธอแต่ผู้ใหญ่บ้านฉันกลัวว่าถ้าเธอเจอแล้วเธอจะแบบ แบบน่ารักมาก
ลายยิ้มไว้
อืม
วันนี้ใจทุกวัน มันติ๊กก็ใจเจ้าวัน
ฉันว่าเธอ ฉันว่าเธอหลงฉันว่าเธอแบบ
เว้ยมันจิตตก เอาไว้ก่อน
แม่โอเค แม่พักผ่อนซะ
เออเธอจะมาคุยอะไรกับฉันตอนเมาเนี่ย
แม่ เออแม่เมาแล้วแม่นอนก่อน
พอฉันมาแล้วฉันพูดไปทั่วนะเธอ
นั่นแหละก็โมนี่กับผมอะไรไล่สุดเพื่อนฟินแลนด์อยู่กลางๆคนดูมหาศาลไปไม่สนี่ละแม่เขาได้ยินบนระบบเทือไทยแล้ว
เออบอสเซอร์ไพรส์แล้วเหรองั้น
เดี๋ยวโพสก่อนไปโพสก่อน
ทุกคนที่ ทุกคนที่ฟังอยู่
โพสลงก่อนเพื่อนฟินแลนด์เนี่ย
ทุกคนที่ฟังอยู่ เธอ
อืมอืม
บอกเขาว่าทุกคนที่ฟังอยู่เมื่อกี้ทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหมเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อืม อืม
เนี่ยเธอก็มีแก้วไวน์เหมือนฉันนั่นน่ะ
อะไร โอ้โห
ทำไม
เขาก็ไม่มีใครทักนะ
เราก็อยู่ที่ของเราอยู่แล้ว
เราออกไปได้
โอเค
เราก็นั่งเงียบๆของเราอยู่แล้วนะ
ดี ออกไปได้
อันตรายมากเฟื่อนเฟื่อนเมาแล้วอันตรายวะ
เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้บ้าน
โอเคโอเคเอาเอาให้บาร์มันทำ
ไม่เจอพี่เฟิร์น
กระโชว์เอาโชว์รูปภาพเอา
เอาพี่ลืม